สวัสดีค่ะทุกคนที่นั่งในห้องนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ พวกเรามาจากคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ วันนี้เราได้หัวข้อ Dynamic growth นะคะ ว่าประเทศไทยจะออกแบบนโยบายสาธารณะเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศได้อย่างไรนะคะ ก็สำหรับพวกเรานะคะก็มองว่า ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยสามารถมองผ่านความสามารถในการส่งออกนะคะ แล้วก็ความสามารถในการดึงดูดทุนจากต่างประเทศหรือตัว FDI ได้นะคะ ซึ่งเราก็ดูได้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการดึงดูด FDI ที่น้อยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนนะคะ เพราะว่าเมื่อจากดูจากนะคะอันดับความสามารถแข่งขันของไทยเนี่ยพบว่าอันดับความสามารถแข่งขันของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำลงนะคะ เพราะว่ามีสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เรื่องการศึกษาอุปสรรคในการยกระดับเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็เรื่องผลิตภาพแรงงานที่ต่ำนะคะ ซึ่งปัญหานี้ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ พวกนี้นะคะจึงเป็นตัวที่ลดทอน FDI นะคะทำให้เกิดการส่งผ่านเทคโนโลยีที่น้อยลงนะคะ แล้วก็ มีความสามารถการแข่งขันที่ลดลงนะคะ ดังนั้นนะคะไอเดียของพวกเรานะคะที่พวกเราสนใจค่ะก็คือเรื่อง การเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานนะคะ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพปัจจัยการผลิตนั่นเองนะคะพวกเราคิดว่าต่อไปเนี่ยในการเปิด AEC นะคะหลายประเทศเนี่ยก็จะมาลงทุนในอาเซียนนะคะ แต่ว่าประเทศไหนที่จะเป็นตัวดึงดูดได้มากกว่ากันนะคะ ซึ่งเราคิดว่าการที่มีค่าจ้างแรงงานที่ต่ำหรือว่ามีจำนวนแรงงานที่มากเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นตัวดึงดูดอีกต่อไปนะคะตัวดึงดูดเนี่ยอาจจะเป็นตัวประสิทธิภาพแรงงานที่เขาคิดว่าเขามาลงทุนแล้วเขาคุ้มค่า แล้วก็ได้ระยะเวลาคืนทุนในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เขาก็เลยอยากจะมาลงทุนมากกว่านะคะ ซึ่งสำหรับด้านจำนวนนะคะ คิดว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีจำนวนประชากรนะคะที่เข้าสู่วัยสูงอายุอะค่ะมากขึ้นนะคะทำให้วัยทำงานเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็จะสูงสุดในช่วงปี 2018 นะคะ ซึ่งอีกไม่กี่ปีก็จะถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ แล้วก็จะต่ำลงกว่าในประเทศอื่นนะคะดังนั้นในด้านจำนวนก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดนะนะคะ ส่วนด้านค่าจ้างนะคะ ค่าจ้างของเราเนี่ย300 บาทเนี่ยถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับอาเซียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวค่าจ้างของเราเองเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นระดับที่ไม่ถือว่าเป็นตัวดึงดูดมากค่ะ ค่ะ แต่ว่าดูเรื่อง productivity นะคะ productivity ของเราเนี่ยก็ยังไม่กระเตื้องมากค่ะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะประสิทธิภาพแรงงานของเราเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยสิงคโปร์ค่ะ มีค่าจ้างแรงงานที่สูงกว่าเรา 2 เท่า แต่ว่ามีประสิทธิภาพแรงงานมากกว่าเรา 5 เท่า ส่วนมาเลเซียค่ะ เป็นประเทศที่มีค่าจ้างแรงงานพอๆกับเรานะคะ แต่ว่ามีประสิทธิภาพแรงงานสูงกว่าเรา 2 เท่านะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งด้านจำนวนและด้านประสิทธิภาพเนี่ยของเรายังไม่เป็นที่น่าดึงดูดสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าการดึงดูดประสิทธิภาพแรงงานนะคะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ การเพิ่มสิทธิแรงงานเป็นวิธีดึงดูด การลงทุนจากต่างชาติแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันมากที่สุดค่ะ สำหรับด้านสิ่งที่เรามีนะคะก็คือนโยบายด้านแรกคือด้าน นโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะคือเราเสนอว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยควรที่จะ เพิ่มขอบข่ายนะคะการพัฒนาให้กว้างขึ้นนะคะแล้วก็ครอบคลุมนะคะอย่างที่สองคือสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะคะควรขยายความรับผิดชอบนะคะให้ไปขยายมากกว่าแค่ภาคอุตสาหกรรมนะคะควรไปถึงภาคเกษตรและก็ภาคบริการที่มี value added มากขึ้นแล้วก็คนสนใจนะคะอย่างที่สามก็คือการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำค่ะคือค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยควรเป็นค่าจ้างที่เหมาะสมนะคะไม่ใช่เป็นอัตราที่เราคำนึงแต่คุณภาพชีวิตของคนนะคะแต่ว่าควรจะเป็นค่าจ้างขั้นต่ำที่ดึงดูดให้คนเกิดการพัฒนาด้วยค่ะ ค่ะต่อไปเป็นด้านการศึกษาค่ะ
ครับสำหรับประเด็นด้านการศึกษานะครับถ้าเราดูในปัจจุบันนะครับการศึกษาของไทยเนี่ยก็จะใช้นโยบายนะครับคือครู1คนต่อนักเรียนทั้งหมด20คนถ้าเราดูในณปัจจุบันนะครับก็จะมีครูทั้งหมดประมาณ 360,000 คนนะครับต่อนักเรียนประมาณ7ล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สัดส่วนคือ1ต่อ20เนี่ยโอเคว่าครูเนี่ยพอนะครับสำหรับนักเรียนในปัจจุบันแต่เราจะเห็นได้ว่าขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรายังยึดการใช้นโยบายนี้อยู่เนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กตามพื้นที่ที่ห่างไกลอะครับก็จะมีจำนวนครูที่ไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบโรงเรียนขนาดเล็กขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีการยุบโรงเรียนขนาดเล็กเกิดขึ้นปุ๊บ ตัวเด็กอะครับ ก็จะได้รับผลกระทบขณะเดียวกันพ่อแม่ผู้ปกครองอะครับก็จะต้องได้รับผลกระทบคือจะต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นในการที่จะส่งลูกอะครับไปเรียนในโรงเรียนที่ไกลขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยน โดยการที่เราบอกว่างั้นเรามาเปลี่ยนโดยการมีครูนะครับทุกระดับชั้นในหนึ่งโรงเรียนแทนที่จะเป็นครู1คนต่อนักเรียน20คนเนี่ยก็จะทำให้โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีครูเพียงพอที่จะสอนนักเรียนในทุกระดับชั้นได้นะครับซึ่งมันจะช่วยลด ภาระของผู้ปกครองด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม คุณภาพของการศึกษาด้วยนะครับจากเดิมเราก็จะทำให้การศึกษาเนี่ยห่าง ไปในพื้นที่ที่ห่างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วต่อมานะครับเราบอกไปแล้วว่ามีครูพอใช่ไหมครับแล้วครูส่วนใหญ่เนี่ยก็กระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่อะครับอย่างกรุงเทพหรือว่าตามหัวเมืองใหญ่ๆแต่ว่าเราก็จะเห็นได้ว่าตามเมืองขนาดใหญ่หรือว่าแม้แต่กรุงเทพเองอะนะครับก็ยังมีโรงเรียนกวดวิชาที่ มีจำนวนมากเลยนะครับมีจำนวนหลายแห่งเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะสะท้อนว่าจริงๆแล้วคุณภาพการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยกับจำนวนครูที่มากเนี่ย มันมีคุณภาพจริงหรือเปล่าทำไมเด็กถึงยังจะต้องออกไปเรียนกวดวิชากันอยู่นะครับซึ่ง มันอาจจะสะท้อนในส่วนของการเรียนการสอนที่อาจจะยังไม่สามารถดึงศักยภาพของเด็กหรือว่าสอนในสิ่งที่เด็กอยากรู้ได้มากพอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราควรจะต้องเริ่มกันตั้งแต่ การคัดเลือกนะครับคนที่จะเข้ามาเป็นผู้สอนหรือการคัดเลือกครูครับจะต้องมี เป็นบุคคลที่มีความสามารถนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะต้องมี ใจรักในอาชีพนี้นะครับอยากเข้ามาทำงานในอาชีพนี้จริงๆรวมถึงการปรับเงินเดือนเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเงินเดือนของครูก็ค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดคนที่มีความสามารถแล้วก็อยากจะเป็นครูเข้ามาทำงานในสาขาวิชาชีพนี้จริงๆด้วยนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่เลือกที่จะเรียนฝั่ง ของสายสามัญมากกว่าสายอาชีพนะครับเพราะว่า อาจจะด้วยค่านิยมต่างๆแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย demand ของแรงงานที่จบปวชปวสหรือว่าเทคนิคต่างๆก็ยังมีอยู่จำนวนมากนะครับซึ่งในปัจจุบันก็ขาดแคลนแรงงานเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือเราจะต้องสร้างหลักประกันให้ได้ว่าถ้าคุณเรียนในสาขาสายอาชีพไม่ว่าจะเป็นปวชปวสหรือเทคนิคเนี่ยคุณจบมาคุณจะต้องมีงานทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เรียนสายนี้คือเราจะต้องสร้างให้เขาเห็นนะครับโดยดึงเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมคือ อาจจะให้เอกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการที่วางออกแบบหลักสูตรว่าเขาจะต้องการบุคคลหรือว่าแรงงานที่จบจากสาขานี้ในรูปแบบไหน นะครับให้เขามามีส่วนร่วมมากขึ้นเพื่อจะได้เทรนคนเนี่ยออกไปได้ตรงตามกับที่เขาต้องการหรือตรงกับตลาดแรงงานในสาขานี้นะครับ ในกรณีของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะมีการตั้งคลัสเตอร์ขึ้นมาที่เป็นเอกชน สร้างขึ้นมาครับเป็นเอกชนทำเอง
นอกจากเรื่องของ Human Capital แล้วนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่จะช่วยเพิ่ม productivity ที่ทำให้เราสามารถแข่งขันกับต่างชาติได้นะครับ ปัจจุบันนะครับ เราเห็นได้ว่าประเทศไทยยังมีการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอยู่ ในการที่เราจะแบบเรียนรู้ใหม่ในการพัฒนา เทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำทั้งนี้สะท้อนจาก ปริมาณของการ R&D ต่อ GDP เนี่ยนะครับ อยู่ในระดับที่ต่ำ ทางเรานะครับก็เลยมีข้อเสนอที่ว่ารัฐควรให้ความสำคัญมากขึ้น โดยการเพิ่มงบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะต้อง จัดลำดับความสำคัญของ ชนิดของ Research ว่า เราควรจะอุดหนุนไปในส่วนไหนนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะสนับสนุนกับคนที่ทำ R&D ในทุกๆคนเราควรที่จะแบบดึงดูดให้คน นักวิจัยเนี่ยผลิตงานที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ผลิตตามใจตัวเองว่าอยากทำ research เรื่องอะไรนะครับ ให้เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจต่อไปนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ การทำ R&D เนี่ยยังพึ่งพารัฐบาลมากเกินไปครับ เทียบกับต่างชาติแล้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าหากปล่อยให้แต่ละ unit ของ เอกชนเนี่ย ทำ R&D เนี่ยก็จะไม่เกิดการทำเนื่องจากเป็นเกิด positive externality นะครับ ดังนั้นรัฐควรร่วมมือกับองค์กรเอกชนในการจัดตั้งหน่วยงานกลางครับที่มีการโคกันระหว่างภาครัฐและเอกชนให้ร่วมกันทำ R&D แล้วก็นำ ไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาประเทศต่อไปด้วยกันครับ สุดท้ายนะครับ อุ้ย R&D นะครับยังมีคนทำในสัดส่วนที่น้อยเป็นไปได้ว่าความรู้เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอความรู้ที่ทำให้ที่จะทำ R&D ที่เป็นประโยชน์เนี่ยยังไม่เพียงพออาจจะมีการสนับสนุนให้คนเนี่ยไป ให้ทุนการศึกษาเพื่อไปศึกษางานของต่างชาติอยู่บ่อยๆแล้วนำมาปรับใช้กับประเทศนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่ม productivity ที่จะทำให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศในระยะยาวได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
มีบางสไลด์ดูคุ้นๆนะครับ <laughs> เมื่อกี้ถามดรสมชัยว่าเอ๊ะ คุณเคยเห็นดรสมชัย present ไปเอามาขโมยมาจากดรสมชัยหรือเปล่า แต่ดรสมชัยก็บอกว่าผมก็ไปขโมยคนอื่นมาอีกต่อหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ผมคิดว่าได้ประเด็นน่าสนใจนะครับ พูดถึงเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กพอดีผมทำวิจัยเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ด้วย สงสัยนะครับว่า เห็นน้องเล่าให้ฟังว่าอย่าไปย้ายเด็กออกจากโรงเรียนอย่าไปยุบโรงเรียนเลยนะครับเพราะว่าจะทำความเดือดร้อนให้กับตัวเด็กเองตัวพ่อแม่เองเสนอบอกว่าให้โรงเรียนขนาดเล็กมีครูครบทุกชั้นครบทุกวิชา ปัญหาคือโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย มี cost สูงกว่าโรงเรียนทั่วไปอยู่แล้วเพราะโรงเรียนก็เหมือนกับ production function อย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นทีมเศรษฐศาสตร์พอดี มันก็มี economy of scale ของการมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนขนาดที่เล็กเกินไปต้นทุนจะสูง ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กก็คือต้นทุนมันสูงเกินไปทุกวันนี้จึงมีความคิดอยากจะยุบโรงเรียนขนาดเล็กทีนี้ทีมน้องๆบอกว่าอย่าไปยุบโรงเรียนขนาดเล็กเลยต้องให้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นอีก เพื่อยกระดับคุณภาพซึ่งก็แปลว่าจะยิ่งแพงขึ้นอีก เราจะมีวิธีคิดยังไงในการที่จะทำให้มัน balance กันระหว่างคุณภาพการศึกษาที่โรงเรียนขนาดเล็กได้รับกับต้นทุนที่รัฐต้องเสียไป
ค่ะก็คิดว่าสำหรับการเงินที่ขาดอยู่นะคะคิดว่าถ้าเกิดว่ารัฐสนับสนุนเนี่ยก็คงจะดีนะคะเพราะว่า มันเป็นถึงจะเสียในระยะสั้นนะคะแต่ในระยะยาวเนี่ยอาจจะคุ้มที่เขาอาจจะกลับมาพัฒนาชุมชนอาจจะกลับมาสอนนะคะหรือว่าเป็น คนที่กลับมาดูแลคอร์สตรงนี้นะคะจากที่เคยเกิดเนี่ยอาจจะช่วยแบบมาสนับสนุนให้ดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดการพัฒนาไอ้ระบบการศึกษาที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยค่ะในระยะยาวได้ค่ะ ซึ่งตอนแรกอย่างที่บอกค่ะอาจจะเสียมากหน่อยแต่ต่อไปก็จะเสียน้อยลงในระยะยาวค่ะ
ทำไมถึงจะเสียน้อยลงระยะยาวครับต่อไปโครงสร้างประชากรไทยอย่างที่เพื่อนของเรากลุ่มก่อนหน้านี้บอกว่าเราจะเป็นสังคมสูงอายุซึ่งแปลว่ามีเด็กเกิดน้อยแปลว่าโรงเรียนขนาดเล็กจะยิ่งเล็กลงเล็กลง ต้นทุนต่อหัวเด็กก็จะยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นทำไมถึงจะเกิดปรากฏการณ์ที่น้องบอกว่าต่อไปตอนนี้เราเสียก่อนแต่ต่อไปมันจะเสียน้อยลง ครับ
อ๋อค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าใกล้สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมคะแต่ว่าจุดพีคของเราเนี่ยจะอยู่ที่ปี2018อะค่ะก็คิดว่าอาจจะยุบอะค่ะแต่ยังไม่ยุบในตอนนี้ค่ะอาจจะเป็นอนาคตที่แบบเราเห็นว่าน้อยลงแล้วค่ะคือค่อยๆทยอยยุบอะค่ะ แล้วก็ต้องในขณะเดียวกันเนี่ยที่เราจะเริ่มยุบได้ก็ต่อเมื่อเราพัฒนาตัวที่เป็นแกนกลางหรือว่าตัวที่เป็นที่ที่พัฒนาแล้วอะได้ดีขึ้นไปแล้วอะค่ะระบบการศึกษาที่ดีขึ้นแล้วค่ะถึงจะค่อยๆยุบจุดที่เราคิดว่าด้อยค่ะ
ผมจะถามที่มันออกไปไกลกว่าตรงนี้คือไม่ได้อยู่ในที่คุณ present นะก็คือ สักสองสามเรื่องนี้กับทั้งเรื่องอื่นๆเนี่ยคนพูดกันเยอะแล้ว
ค่ะ
คำถามก็คือว่าเหมือนกับทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือมันก็ยังไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นค่อนข้างช้าอย่างเช่น R&D นี่ชัดเจนว่ามันไม่เกิดขึ้น ลองช่วยวิเคราะห์ ว่า อะไรเป็นสาเหตุที่มันไม่เกิดขึ้น มันมีปัจจัยอื่นๆที่ อาจจะอยู่นอกเหนือแวดวงวิชาเศรษฐศาสตร์ไปบ้าง นะฮะลองคิดนอกกรอบนิดนึงนะที่ทำให้มันไม่เกิดขึ้น คิดลองเสนอแม้ว่ามันมีอะไร ที่เป็นตัวอธิบายได้ เอาอย่างนี้ผมว่าผมถามกว้างไป <laughs> เอาสมมติว่า สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหลายคนรู้สภาพัฒน์รู้ยกอย่างสภาพัฒน์รู้ใช่ไหมสภาพัฒน์รู้แน่นอนนะพูดมาหลายรอบแล้วสภาพัฒน์เป็นหน่วยงานที่วางแผนให้กับประเทศชาติเราก็คาดหวังว่าเมื่อสภาพัฒน์รู้สภาพัฒน์บรรจุไว้ในแผนมันก็น่าจะเกิดผลในทางปฏิบัติใช่ไหมฮะแต่คราวนี้มันไม่เกิดผล หมายความไงหมายว่าจริงๆสภาพัฒน์ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจแผนพัฒนามันไม่ work จริงทำไมถึงไม่ work สมมติอย่างนี้อันนี้คิดเพิ่มขึ้น
จริงๆเราเหมือนกับว่าคนที่ทำนโยบายอะครับกับคนที่ปฏิบัติจริงๆอะไม่ใช่หน่วยงานเดียวกันหรือไม่ใช่คนคนเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ยพอทำนโยบายออกมาปุ๊บใช่เปล่าครับตัวรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยเวลาเขาจะดึงนโยบายไปใช้หรือว่าเขาจะใช้นโยบายอะไรก็ตามแต่เขาจะเลือกนโยบายที่มันมีผลระยะสั้นเพื่อที่เขาจะดึงคะแนนเสียงจากคนส่วนใหญ่อะครับเพื่อให้เห็นผลงานว่าตลอด4ปีที่เขาทำงานอยู่เนี่ยนโยบายของเขาสัมฤทธิ์ผลนะ เพราะฉะนั้นนโยบายอย่างพวกที่เราจะเพิ่ม productivity ส่วนใหญ่มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างที่จะยาว เพราะฉะนั้นก็เลย ไม่ค่อยมีใครเลือกที่จะเอานโยบายพวกเนี้ยขึ้นมาทำก่อนนะครับ
โอเคหมดคำถามนะคะขอบคุณมากค่ะ